สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผมก็อยู่กันในเกม Tom and Jerry อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ มีอะไรนะ โหมดโหมดหนึ่งที่ผมว่า เอ้ย มันเหมือนโหมดผ่อนคลายเลยอะมันชอบมากเลยอะคือแบบโหมดปลากรวนเองนะครับปลากัวปลากัวนั่นแหละ เข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้าอะไรแบบนี้อ่ะยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวโหลดอยู่ อ่ะ รอสักครู่ครับ อ่า นี่เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นแบบหน้าอย่างนี้ ดูตัวละครเลือกเยอะมาก พอเราเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมจะ เฮ้ย คือมียูทูบเบอร์มาถามเลยนะครับว่า เฮ้ย ชีทข้างบนค่ะ ชีทข้างบนเนี่ย เจ็ดเก้าแปดแปดเนี่ย มันมีไว้ทำไม อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ อ่า รอสักครู่หนึ่ง อ่ะ เห็นไหมนกมันจะอยู่ข้างบนแล้วบอกว่า สามสิบ เมตร ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ เราจะเสียชีที่อันนั้นของเรา แต่เราก็จะได้นกพาบินไปอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ต้องห่วงมันไม่มีอะไรมากหรอกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะครับ สำหรับอันแบบว่ายูทูบเบอร์ก็มาถาม ก็มาถามเยอะเหมือนกันนะว่าเฮ้ย ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร แล้วให้พิมพ์คอมเมนต์อยู่ข้างล่าง ผมก็พิมพ์ไปละ อ่ะ แล้วเขาก็อ่านเรียบร้อยละ อ่ะ เดี๋ยวก็จะบอกอีกหนึ่งอย่าง หลายคนคาดไม่ถึงแน่นอน จานผลไม้ที่ปาได้นะครับ <laughs> หลายคนงงเลย เห็นประกอบฉาก ที่แท้มันนี่ได้ นี่ครับปลาใส่แมวได้ เออ อาหมวยดูดซับ ปลา คือผมชอบมากนะ หมดปลากวน ปลาหนกปลาหนกปลาหนกให้แตก ดูหางแมวสิทุกคน อ่ะก็ เอาสรุปก็ง่ายๆเนาะ คลิปอาจจะสั้นแต่ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ เพราะว่าวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ อ่ะ บ๊ายบาย